รวบโจรในคราบรปภ.เข้าที่เกิดเหตุทำทีช่วยน้ำมนต์มนชนิตฉกไอโฟนใช้เงินซื้อทองหรูๆรวบตัวคนฉกมือถือน้องน้ำมนต์มนชนิตรองนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังเสียชีวิตที่แท้เป็นรปภ.ที่เข้าถึงจุดเกิดเหตุคนแรกพอได้มือถือก็นำไปใช้ซื้อทอง หนึ่งจุดสาม หมื่นบาทนำเงินไปใช้ส่วนตำรวจแกะปม จี พี เอส ได้จากกรณีที่มนชนิตช่วยบุญหรือน้องน้ำมนต์รองนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจากนั้นพบว่าโทรศัพท์มือถือของผู้ตายได้หายไป หลังจากนั้นเมื่อตรวจสอบแอลกอฮอล์ของคนขับรถซึ่งรอดชีวิตเพียงคนเดียวพบว่า มีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กำหนดโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุด วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Daily News ออนไลน์รายงานว่าพลตำรวจเอกธนวัฒน์ดีบุญมีณชุมแพรอง ผู้กำกับตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุได้ส่งทรัพย์สินน้องน้ำมนต์คืนให้ญาติ และพบว่ามือถือ ไอโฟน รุ่น เอ็กซ์ อาร์ ของผู้ตายหายไปจึงประสานตำรวจสภ.ย่อยมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดต่อมาพบว่าเงินในบัญชีเงินฝากน้องน้ำมนต์ถูกโอนออกไปส่วนหนึ่ง ทั้งที่เจ้าของบัญชีเสียชีวิตไปแล้วจึงมั่นใจได้ว่าถูกขโมยไปแน่นอนดังนั้น จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่รีบติดตามตัวคนลักทรัพย์ให้ไวที่สุดจนสามารถสืบตำแหน่งที่ตั้งของการโอนเงินได้ ซึ่งพบว่าคนร้ายใช้โทรศัพท์น้องน้ำมนต์ซื้อทองคำหนัก ห้าสิบ สตางค์จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาท ที่ร้านทองแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่น เมื่อสอบถามร้านทองพบว่าคนซื้อคือนายณัฐวัฒน์ ปุณพัฒนกิจถาวรวัย สี่สิบสี่ ปี จึงได้นำกำลังเข้าจับกุมที่บ้านพักโดยหาตัวได้จาก จี พี เอส ที่ระบุเป็นครั้งสุดท้ายในมือถือน้องน้ำมนต์ ด้านนายณัฐวัฒน์ให้การสารภาพว่าเป็นตนเป็นรปภ.ใกล้จุดเกิดเหตุเข้าถึงจุดเกิดเหตุเป็นคนแรกจึงได้เข้าไปช่วยน้องน้ำมนต์กับเพื่อน ระหว่างช่วยเห็นโทรศัพท์จึงเก็บไว้แล้วสุ่มหารหัสจากข้อมูลส่วนตัวผู้ตายกระทั่งเข้าดูได้ จากนั้นก็นำไปซื้อทองคำแล้วนำทองไปขายเอาเงินมาใช้ส่วนตัว ส่วนโทรศัพท์ก็โยนทิ้งที่บึงสีฐานในมหาวิทยาลัยขอนแก่นห่างจากจุดเกิดเหตุ สาม กิโลเมตร เพื่อทำลายหลักฐานต่อมาเจ้าหน้าที่ประสานนักประดาน้ำงมหาจนพบและแจ้งข้อหานายณัฐวัฒน์คือ ลักทรัพย์ในสถานที่เกิดเหตุหรือรับของโจร ลักทรัพย์เงินสดจากบัญชีผู้อื่นและนำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ผู้อื่นไปใช้จนเกิดความเสียหายรวมทั้งหมด สาม ข้อหาขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตข่าวร้อนข่าวบันเทิง กดติดตามช่องสารโซน เก้าสิบเก้า ไว้นะครับมีข่าวสารอัปเดตให้รับชมทุกวันขอบคุณครับ